ก็ทำการประกอบนะครับผม โต๊ะบาร์นะครับ ตัวนี้ยาวสามเมตรหกสิบห้าเซนนะครับนะ เป็นงานไม้สักนะครับนี่ก็ทำการประกอบนะครับ แล้วก็ใช้เหล็กฉากตัวนี้ครับ ยิงเข้าไปก่อนนะครับ มันจะเป็นสองชั้นนะครับ มันจะมีไม้แผ่นหนึ่งอยู่บนนี้นะครับนะ นี่ แล้วก็จะมีตะแกรงครับ มีตะแกรงเหล็กใส่สวมเข้าไป ในเหล็กฉากนะครับผม สวมเข้าไปในเหล็กฉากแบบนี้นะครับ ติดตั้งเหล็กฉากเสร็จนะครับผมก็นำตะแกรงมาใส่นะครับอ่ะใส่เลย อ่า สวยๆครับ ใส่เข้าไปครับผม เขาจะอยู่ในเหล็กฉากแบบนี้นะครับ นี่ตะแกรงเขาก็จะบังแบบนี้นะครับนะ อ่ะเดี๋ยวรอชมนะครับ นี่
แม็กถอยก่อน
ก็ประมาณนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเอาใส่เข้าไปครับ อ่ะ ใกล้จะเสร็จแล้วครับผม ก็ตอนนี้ก็กำลังยิงรีเวทอยู่นะครับโชว์ได้ยันข้างหลังนะครับเดี๋ยวผมพาเดินไปชมนะอ่าให้ชมด้านหน้าก่อนนะครับ นี่ ทรงก็ประมาณนี้ครับโต๊ะบาร์ครับ อ่า เนี่ยเป็นงานไม้สักแผ่นเดียวนะครับนะไม้สักแผ่นเดียวดูลายครับ โอ้อย่างงาม นี่ฮะ เก้าอี้ครับ อ่าตัวนี้ นี่ฮะจะไม่เห็น รอยเชื่อมของตะแกรงนะครับโชว์ได้ยันข้างหลังนะครับนะ นี่นะ นี่ก็ ช่างแม็กกับช่างดำก็กำลัง ยิงรีเวทอยู่นะครับ นี่ฮะ นี่ยิงเสร็จมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับก็สามารถโชว์ได้เลยนะครับนะ ก็ดูสวยคลาสสิกเลยนะครับนะ นี่นะผมจะไม่เรียกอ่าผมเลือกใช้เป็นรีเวทนะครับผมไม่เป็นน็อตนะครับจริงๆยิงน็อตมันก็ง่ายนะครับนะ ก็ยิงรีเวทมันจะดูสวยกว่า นี่นะฮะ ก็ประมาณนี้ ยิง ให้ครบนะครับยิงให้ดีๆแข็งแรงครับแข็งแรงอยู่ครับ แข็งแรงอยู่นี่ เอาเอาเน้นระวังเป็นรอยเอาไอ้ลูกแม็กออกก่อนเออ นี่นะฮะ ก็ประมาณนี้ครับประมาณนี้ อ่าทรงอย่างเท่ครับ ทรงอย่างสวย หลังจากติดตั้งเหล็กฉากกับ ตะแกรงเสร็จนะครับผมก็ใส่แผ่นไม้นะครับผมด้านบนแบบนี้นะครับโอ้โห เท่ๆไปเลยครับผม เท่ๆแบบนี้เลยนะครับนะ นี่ โชว์ได้ยันข้างหลังนะครับฝั่งนี้ย้อนแสงนะครับ ฝั่งนี้ย้อนแสงนิดนึง คร
จะเอานี่เลยจักหน่อย
ับนี่ครับ เท่เลยครับเท่เลยครับ สวยเลยครับ นี่ฮะก็ประมาณนี้ครับทรง สวยเลยทีเดียว อ่ะ นี่ก็ทำเหล็กฉากไว้ด้านล่างนะครับ แล้วก็ยึดนะครับนะ ก็ยึดกับเหล็กฉากไปเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ดูสวยเลยนะครับทุกคนนะ นี่ อ่าเดี๋ยวถอยให้ดูทรงครับ ถอยให้ดูทรง ร้านกาแฟนี่ต้องจัดเลยนะครับ อันนี้จัดส่งของพี่แบงค์นะครับผม พลังแบงค์นะครับ อันนี้ลูกค้าสั่งหลายตัวแล้วนะครับสั่งหลายชุดแล้ว อ่า ชุดไม้สักก็ยาวสี่เมตร แกก็สั่งไปนะครับ นี่สั่งโต๊ะบาร์เพิ่มครับ สวยๆครับ ก็ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวรอชมตอนติดตั้งเสร็จนะครับ